อธิบายสรุปตอนจบหนัง Exhuma ตอนนี้มีเพื่อนหลายๆคนได้ดูแล้ว แล้วก็มาคอมเมนต์ทิ้งคำถามกันเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเพิร์ทจะรวบรวมมาตอบในคลิปนี้คลิปเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นจะฝังโลงซ้อนกันทำไมซามูไรมาจากไหนงูหน้าคนมาจากไหน ดูแล้วไม่เข้าใจเรื่องเลย สปอยแหลกนะคะ ถ้าใครไม่อยากสปอยให้ย้อนไปดูคลิปต้นทางที่เพิร์ท reply คอมเมนต์มานะ อย่าเพิ่งดูวันนี้ค่ะ หนังไม่มีพากย์ไทยนะ แต่ว่ามีซับไทยขึ้นคู่กับซับอังกฤษค่ะ แล้วก็ตามต่างจังหวัดเนี่ยค่ายหนังกำลังขยายรอบฉายไปอยู่นะคะ ก็รอกันนิดนึงเนาะ เริ่มสปอยแล้วนะ ไป ญี่ปุ่นเขาไม่ถูกกับเกาหลีนะคะ แล้วก็คุณปู่เนี่ยซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลตอนนั้นขายชาติค่ะ ก็คือไปเข้ากับทางญี่ปุ่น แล้วหลุมศพของแกเนี่ยก็เป็นเครื่องมือของญี่ปุ่นที่เอามาวางเพื่อทำลายเกาหลีอีกทีหนึ่งโดยผ่านพิธีกรรม ถ้าจำได้ตอนที่อาจารย์คิมถามคุณย่าว่าใครเป็นคนเลือกสถานที่ใครเป็นคนทำพิธีศพให้คุณปู่ ก็คือบอกว่าเป็นพระชื่อคิซุเนะนะคะ วัดแถวนั้นก็ไม่รู้จัก เพราะว่าท่านเป็นพระญี่ปุ่นค่ะ และเป็นผู้เชี่ยวชาญพิธีกรรมต่างๆด้วย ดังนั้นคุณปู่ก็คือไม่ได้รับการทำพิธีศพที่ถูกต้อง ไม่ได้รับการวางฮวงซุยที่ดี ไม่มีการอาบน้ำศพลูกหลานไม่เคยมาดูแลเพราะลูกหลานอยู่ต่างประเทศค่ะ ต้นตระกูลขายชาติเนาะ เพราะฉะนั้นลูกหลานอยู่เกาหลีไม่ได้ เขาเลยไปอยู่อเมริกา คุณปู่ที่ทั้งหิวและทั้งแค้นลูกหลานนะ พอหลุดออกมาได้ก็เลยไปตามเก็บลูกหลานอย่างที่เราเห็นกันค่ะ เขาบอกว่าโจรชอบแอบขึ้นมาขุดสุสานคุณปู่เพราะว่าลือกันว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ ถ้าใครสังเกตเห็นตอนที่เผาโลงคุณปู่นะคะ ข้างในมีสมบัติซ่อนอยู่เยอะมากจริงๆ ถามว่าลูกหลานรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณปู่ไหม ต้องบอกว่ารู้ไม่ทุกคนและรู้ไม่หมด สังเกตจากตอนที่หลานชายคนโตนะคะ ก่อนตายเขาบอกใบ้กับอาจารย์คิมที่เป็นซินแสเนาะพูดว่าจิ้งจอกหักหลังเสือ อันนี้เป็นคำบอกใบ้นะคะ ที่ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าอาจารย์คิมมาอธิบายให้ฟังทีหลังก็คือ ภูมิประเทศของประเทศเกาหลีเนี่ย ถ้ามองรวมทั้งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะคะ จะเป็นลักษณะเหมือนแบบเสือหมอบคือหัวเสืออยู่ทางฝั่งเกาหลีเหนือ แล้วก็ฝั่งท้องฝั่งก้นอ่ะก็คือเกาหลีใต้ปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็จะมีภูเขาพาดยาวตั้งแต่ เกาหลีเหนือถึงเกาหลีใต้เลย ตรงนี้เปรียบเหมือนกระดูกสันหลัง บนป้ายหลุมศพของคุณปู่ไม่มีชื่อ แต่มี coordinates ก็คือเป็นละติจูดลองจิจูดอะ38.1ตึ๊ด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 บอกพิกัด ซึ่งนั่นก็คือพิกัดที่เขาคำนวณแล้วว่าเป็นตำแหน่งเอวเสือนะคะ ญี่ปุ่นที่ต้องการทำลายประเทศเกาหลีก็เลยเอาเหล็กยาวๆ ใหญ่ ๆ ไปปักตรงตำแหน่งเอวเสือนี้นะคะ เพื่อทำลายฮวงจุ้ยแล้วก็ทำให้เกาหลีถูกแบ่งแยกเป็นเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ค่ะ นี่คือที่มาของคำว่าจิ้งจอกหักเอวเสือค่ะ ซึ่งอันนี้อ้างอิงจากประวัติศาสตร์เกาหลีจริง ๆ ด้วยนะคะ ว่าเขามีการลือกันว่าขุดพบแท่งเหล็กตามภูเขาที่เป็นสันหลังของประเทศเนี่ยหลายตำแหน่งด้วยนะคะ ไม่ใช่จุดเดียวแบบในหนัง แต่ว่ามันไม่ได้มีการแบบเอาหลุมศพไปอะไรเงี้ยนะคือเป็นแท่งเหล็กยาวๆใหญ่ๆอะค่ะ เป็น shape เหมือนหมุดบ้าง shape แบบมี ห่วงแบบนี้บ้าง เหมือนกับภาพที่เขาคอยแทรกมาให้ดูเป็นระยะ อันนี้เพิร์ทยังไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเนาะเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลตรงนี้ก็แชร์กันได้นะคะ กลับมาที่หนังนะคะ เล่าถึงพี่ซามูไรของเราดีกว่า ถ้า detail คลาดเคลื่อนเพิร์ทขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเพิร์ทดูรอบเดียวตั้งแต่ 8 วันที่แล้วนะคะ มันก็อาจจะเลือนลางไปบ้าง แกเป็นซามูไรเป็นนักรบที่เก่ง รบที่ไหนก็ชนะ แล้วก็ตีหัวเมืองมาแล้วมากมายนะคะ มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวจงรักภักดี วันนั้นเนี่ยเหมือน ท่านต้องไปอีกที่หนึ่งเนาะ แต่ว่าถูกเรียกมาที่นี่นะคะ สุดท้ายโดนตัดคอแล้วก็เอาเหล็กเสียบ กลางร่างกาย เสียบแทนกระดูกสันหลังเลย แล้วก็ทำพิธีฝังลงเป็นแนวตั้ง เพื่อให้เหมือนหมุดเหล็กที่ตอกกลางสันหลังเสือค่ะ จิ้งจอกหักเอวเสือ มีเพิ่นว่าไอเดียคล้ายๆอินจันมั่นคงในการตั้งเสาหลักเมืองของประเทศไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ประมาณว่าเอาเหล็กตอกลงไปเฉยๆเนี่ยมันไม่แข็งแรงพอนะคะ ต้องมีวิญญาณไปเฝ้าด้วย เป็นผู้สถิต คุณหมวยฮาริมบอกเรานะคะว่าไม่สามารถปราบปีศาจตัวนี้ได้หรอก เพราะว่ามันไม่ใช่วิญญาณธรรมดา มันไม่ใช่ผีธรรมดา แต่เป็นผู้สถิตหรืออนิมา อธิบายง่ายๆก็คือ วิญญาณที่อยู่กับสิ่งของใดๆ นานพอที่จะรวมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ สมมุตินึกถึงตู้เสื้อผ้าตู้ซ่อนผีหรือว่าแอนนาเบลอะไรประมาณนั้น ในกรณีนี้ก็คือเสาเหล็ก และนี่เป็นสาเหตุที่ตอนที่ฮวาริมหลอกพี่ซามูไรไปคุยที่ต้นไม้นะคะ อาจารย์คิมกับพี่สัปเหร่อขุดหลุมแล้วถึงหาเสาไม่เจอ เพราะว่าเสากลายเป็นหนึ่งเดียวกับวิญญาณของพี่ซามูไรค่ะ ถ้าเขาไปอยู่ตรงนั้นก็คือเสาไปด้วย ถ้าเขากลับมาอยู่ที่หลุมนี้ก็คือเขามากลายเป็นเสา เนาะเพราะฉะนั้นตอนที่แบบหลุมของตัวเองใช่ไหม แล้วก็ไป สวาปามจกตับในเล้าหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขากลับมาที่นี่เพื่อมาเฝ้าค่ะ ที่เรางงว่าอ่ะเป็นลูกไฟแล้วก็ฟิวหายไปไหนก็คือมาเป็นเสาปักเอวเสือเหมือนเดิม รู้ดีเหมือนไปเฝ้าเอง เอาเสาเหล็กพร้อมร่างซามูไรปักแล้วเอาราชนิกูลของเกาหลี พร้อมสมบัตินะคะปักไว้ข้างบนอีกทีนึงเหมือนไปคุ้มครองเขาอ่ะ โอ้โหแสบเนาะส่วนงูหน้าคนนะคะ จริงๆในหนังเขาก็ไม่ได้บอกแต่เดาว่ามาเฝ้าโลงของซามูไรอีกทีนึง สังเกตว่าจะพบหลังจากที่เอาโลงของคุณปู่ออกไปแล้ว มันมีตำนานปีศาจของญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นผีผู้หญิงเนาะโผล่ในน้ำเราจะเห็นเป็นแบบก้อนเส้นผมก่อนอยู่ในน้ำแล้วก็โผล่ขึ้นมาจะเป็นแบบผู้หญิงสวยมาก แต่ว่านางมีร่างเป็นงูนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่มากๆด้วย ในหนังอาจจะมาแบบตัวเล็กๆ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆหายงงนะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะ